ยัง สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปิ้นอีกครั้งนะคะ ที่ช่อง YouTube ค่ะ Ford by Printzz ค่ะวันอย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ปิ้นด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้นะคะเรามาแนะนำกันค่ะ เป็นรถ Ranger ค่ะ แบบ สี่ ประตูนะคะ เอ็กซ์ แอล Plus ค่ะ คันสีขาวคันนี้ค่ะ พร้อมด้วยโปรโมชั่นต่างๆนะคะ แต่เรามาดูกันก่อนว่ารถคันนี้เราตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติม จากเดิมอะไรบ้างให้กับลูกค้าเพื่อส่งมอบนะคะ ด้านบนค่ะ มาเริ่มกันที่ด้านบนเลยค่ะ จะเป็นสคูปนะคะ ทรงฟิตค่ะ อันนี้จะเป็นรูปแรดแบบสีขาวนะคะ อันนี้สามารถเลือกสีได้ค่ะ ว่าจะเป็นสีอะไรนะคะ แต่รถเป็นสีขาวลูกค้าจะเลือกเป็นสีขาวนะคะ พร้อมด้วยขอบดำด้านนะคะ ตัดกันค่ะ แบบนี้ ด้านหน้านะคะก็จะเพิ่มเป็นอะคริลิกค่ะ ที่ติดตรงฝากระโปรงนะคะ เป็นคำว่า Ranger จะเป็นอะคริลิกแบบ Ranger สีดำเงาค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ อันนี้จะเรียกว่าชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ค่ะ เป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แบบสไปเดอร์นะคะ ก็จะได้กระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้ พร้อมด้วยไฟนะคะ สาม ดวงแบบนี้สีขาวสามารถเลือกได้เป็นสีขาวหรือสีส้มค่ะ ส่วนตรงกระจังหน้านะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นอักษรฟอนต์ค่ะ F O R D Ford จะเป็นสีดำขอบแดงค่ะ ที่มากับตัวรถสามารถเลือกได้ส่วนแข้งด้านล่างนะคะ อันนี้สามารถเลือกสีได้ค่ะ แต่ว่าโดยปกติก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้ที่มากับชุดนะคะ มาที่ด้านข้างกันนิดนึงนะคะ ส่วนไฟด้านหน้าค่ะ เราจะอัปเกรดค่ะ เป็นไฟแบบมัสแตงให้กับลูกค้านะคะ ก็จะมีไฟสามขีดค่ะ พร้อมด้วยไฟเลี้ยวแบบวิ่ง แล้วก็ไฟวงแหวนนะคะ แบบนี้ เลสไอนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงค่ะ ลูกค้าจะเลือกแบบไม่เปลี่ยนก็ได้นะคะ แต่อันนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงค่ะ พร้อมด้วยถ้าชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ พร้อมด้วยไฟตัว C นะคะ แบบนี้ด้านล่างก็จะมีสปอตไลท์ให้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างค่ะ ก็จะเป็นซุ้มล้อค่ะที่มากับชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ จะเป็นซุ้มล้อนะคะ ขนาด หก นิ้วแบบไม่มีหมุดนะคะ จะมีไฟเลี้ยวด้านข้างด้วย แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ อันนี้จะเปลี่ยนใหม่ค่ะ จะเปลี่ยนเป็นลายดอกไม้นะคะ ขนาด อ่า สิบแปด นิ้วค่ะ แม็กนี้นะคะ เป็นยางของ Monster ค่ะ เอ ที สอง นะคะ หากลูกค้าท่านใดชื่นชอบก็สามารถ บอกได้ค่ะว่าเป็นว่าเป็นลายอะไร ล้ออะไร ขนาดอะไร ส่วนด้านข้างนะคะ เราก็จะติดเป็นถาดรองมือให้กับลูกค้าค่ะ เป็นสีดำนะคะ มีคำว่า Ranger สีแดงค่ะ แล้วก็ติดคิ้วกันศาสตร์เพิ่มค่ะ คิ้วกันศาสตร์แบบสี่ประตู แล้วก็ราวหลังคานะคะ จะเป็นสีแบบดำด้านค่ะ ส่วนสติ๊กเกอร์ด้านข้างรถนะคะ อันนี้มีให้เลือกกว่า สามสิบ ลายเลยค่ะ สามารถเลือกได้นะคะ ก่อนตกแต่งอุปกรณ์ แล้วก็จะมีบันไดด้านข้างค่ะ รถเป็นยกสูงก็จะมีมาพร้อมกับบันไดด้านข้าง อันนี้เป็น เป็นบันไดที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เป็นขนาดใหญ่หน้ากว้างนะคะ สามารถเหยียบกระชับได้เลย ด้านหลังนะคะ เราก็จะติดเป็นโรลบาร์เหล็กของค่าย Outlander ค่ะ ให้กับลูกค้าค่ะ แล้วก็รุ่นนี้จะมากับพร้อมกับไฟเบรกที่ด้านบนนะคะ แล้วก็ติด liner ค่ะ อุปกรณ์มาตรฐานให้กับลูกค้า ครอบไฟด้านท้ายนะคะ ส่วนไฟด้านท้ายเราก็จะเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ จะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นแบบไฟ แอล อี ดี แบบตัว J ค่ะ แล้วก็กันชนด้านท้ายค่ะ เราเปลี่ยนเป็นกันชนเหล็กค่ะ ให้กับลูกค้าค่ะ ของค่าย Outlander เช่นกัน ในส่วนของฝากระบะด้านท้าย อันนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ที่ติดเพิ่มนะคะ สามารถเลือกลายได้เช่นกันประมาณ เจ็ดถึงแปด ลายค่ะ แล้วก็ถาดรองมือนะคะ กันรอยต่างๆ มาพร้อมด้วยคิ้วดาบนะคะ เป็นยกเซตค่ะ ติดเพิ่มให้กับลูกค้าค่ะ คันนี้ก็ตกแต่งอุปกรณ์ได้สวยงามมากนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นของเดือนนี้กับปิ้นได้นะคะ ที่เบอร์ด้านล่างค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง สามารถ add เบอร์ add ไลน์ได้นะคะ หรือติดตามในคลิปต่อๆไปได้ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกดูได้นะคะ ก่อนตัดสินใจซื้อแล้วโทรมานะคะที่ฟอร์ดพระประแดงค่ะ รถคันนี้ราคาจะจำหน่ายอยู่ที่เท่าไหร่นะพี่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน ค่ะ โปรโมชั่นในเดือนนะคะ ลูกค้าสามารถโทรมาติดต่อสอบถามก่อนนะคะ ก่อนที่จะออกรถค่ะ มาคุยกันก่อนค่ะ add ไลน์ add เบอร์นะคะ หรือติดตามช่อง YouTube ได้ค่ะ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณมากๆค่ะ
Holy moly, moly, moly.